สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูจัดอันดับราศีที่ต้องบอกเลยว่าแต้มบุญดี แต้มบุญแรงมีโอกาสดวงดี มีโชคมีลาภมีความสำเร็จเนอะ นะจัดอันดับนะคะเป็นสี่อันดับด้วยกันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละคนนะแต่ละลัคนาราศีจะอยู่อันดับใดบ้างแล้วลัคนาราศีอะไรนะติดโผบ้างนะวันที่ 31 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ดาวพระเกตุจะย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะคะเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีส่งผลนะคะให้แต่ละลัคนาราศีมีโอกาสมีแต้มบุญนะแล้วก็แต้มบุญนี้อาจจะส่งผลในเรื่องต่างๆของแต่ละลัคนาราศีมาจัดอันดับกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับอันดับที่สี่ก่อนนะมีสี่อันดับด้วยกันนะคะ อันดับที่สี่นะคะได้แก่ชาวลัคนาราศี มังกรและกุมค่ะ คู่ลัคนาราศีที่อันดับที่สี่คือชาวลัคนาราศีมังกรและลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าเคียงคู่กันมาเลยมังกรและกุมนะคะเพราะว่าราศีหนึ่งมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์อาจจะได้บ้านใหม่ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ใหม่นะอีกลัคนาราศีหนึ่งคือชาวลัคนาราศีกุมเช่นเดียวกันมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะได้รถใหม่ยานพาหนะใหม่เป็นไปได้เช่นเดียวกันอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมังกรและลัคนาราศีกุมหลังจากดาวพระเกตุย้ายอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิเออเห็นไหม ไพ่ขึ้นพลังงานมาตรงมากๆก็คือคุณมีโอกาสได้ของใหม่ <laughs> ได้ของใหญ่และได้ของใหม่เออนะชาวลัคนาราศีมังกรและชาวลัคนาราศีกุมนะมีโอกาสได้ของใหม่มีโอกาสได้ของใหญ่นะคุณมีโอกาสได้ของใหญ่มีโอกาสได้ของใหม่เออ <laughs> นะที่ต้องบอกเลยมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะแต้มบุญสูงใครหวังบ้านมีโอกาสได้บ้านใครหวังรถมีโอกาสได้รถใครหวัง อาคารบ้านเรือนโรงงานนะมีโอกาสได้สมหวังดังใจหรือใครมีหวังในเรื่องของที่ดินนะหรือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆมีโอกาสได้นะช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายแล้วต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกโอ้โห ดวงดีดวงแรงดวงดวงโดดเด่นอ่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงหลังจากที่ดาวพระเกตุย้าย 31 ธันวาคมนะมีโอกาสว่าอำนาจวาสนาบารมีของคุณโดดเด่นทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองนะมีโอกาสมีอสังหาริมทรัพย์มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในตัวเองสูงได้บ้านใหม่ได้รถใหม่หรือมีโอกาสที่จะได้ครอบครองหลักฐานทรัพย์สินอะไรต่างๆเป็นของตัวเองอ๋อ อหรือมีโอกาสว่าคุณอาจจะปลดหนี้ในเรื่องของการผ่อนชำระได้ครบใน 31 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นไปได้เออ อ่ะต่อมาค่ะอันดับที่สามนะที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายแล้วดวงดีแต้มบุญสูงนะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นอันดับที่สามได้แก่ชาวลัคนาราศี มีนและธนู เคียงคู่กันมาจัดอันดับไม่ได้เลยต้องบอกเลยต้องอยู่เคียงคู่กันนะชาวลัคนาราศีมีนและชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายแล้วบุญกุศลนะหรือต้องบอกว่าเป็นสิ่งดีๆที่คุณกระทำมานั่นแหละส่งผลให้คุณมีโอกาสแจ้งเกิดมีโอกาสว่าการงานตำแหน่งหน้าที่การงานจะเจิดจรัสแล้วก็ประสบความสำเร็จเออ ใครหวังงานมีโอกาสได้งานใครคิดที่จะริเริ่มทำการงานใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสได้ริเริ่ม เริ่มแล้วริแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยสำหรับชาวมีนและธนูนะไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้อืม ตรงมากไพ่ตรงมากไพ่แม่นมากดูเหมือนกับว่าหากคุณคิดจะทำธุรกิจหากคุณคิดจะริเริ่มทำอะไรสร้างสรรค์ทำอะไรในช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะประสบความสำเร็จนะเออคิดจะทำธุรกิจคิดจะทำอะไรคิดจะ เริ่มงานใหม่หรือมีโปรเจกต์ขยายในเรื่องของธุรกิจมีโอกาสปัง เออมีโอกาสว่าทำได้แล้วทำปังด้วยนะอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิเออเนี่ยเออ เอาล่ะเอาล่ะใครคิดจะทำธุรกิจช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ทำมีโอกาสที่จะทำได้แล้วมีโอกาสว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จด้วย ธุรกิจหรือการงานที่คุณคาดหวังที่คุณตั้งใจจะทำในช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าเริ่มแล้วดีริเริ่มแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสปังปุริเย่มีโอกาสว่าจะได้เฮละงานนี้นะ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีโอกาสว่ามันจะมีสามารถสร้างมหาทรัพย์สมบัติได้อย่างมากมายมหาศาลนะเออดูจากพลังงานตรงนี้ โดดเด่นมีออร่ามีราศีนะเออราศีจับออร่าจับหยิบจับทำอะไรช่วงนี้โดดเด่นเหลือเกินนะโดดเด่นเหลือเกินโอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้โดดเด่นนะออร่าราศีมาเต็มนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณคิดจะริเริ่มทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสแจ้งเกิดมีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะได้คิดจะทำอะไรมันแจ้งเกิดแน่นอนนะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนคิดจะริเริ่มทำอะไรช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปังเออ ต่อมาค่ะอันดับที่สองนะอันดับที่สองนะเคียงคู่กันมาสองราศีได้แก่ชาวลัคนาราศี สิงห์และมิถุนค่ะเออ ชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายแล้วจะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนาบารมีเออ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ด้วยเออขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยสำหรับชาวสิงห์และมิถุนนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โหเห็นไหม โอ้ยไพ่แม่นมากดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากที่ดาวพระเกตุย้าย สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคลาภวาสนาอำนาจวาสนาบารมีนะจะมาแบบเหลือล้นมาแบบล้นเหลือมาแบบมากมายมหาศาลมีโอกาสมีดวงมหาลาภมีดวงมหาโชคมีโอกาสว่าจะได้ยิ่งใหญ่เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะอ่าในเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ทำงานที่เจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นหรือถ้าทำธุรกิจมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจของคุณจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หรือได้ขยายสาขา มีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วมีโอกาสได้โชคได้ลาภด้วยผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างหรือว่าคนรอบตัวหรือว่าลูกค้าลูกหาหรือว่าคนที่ทำธุรกิจกับคุณทำงานกับคุณจะผลักดันสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือทำให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ โชคลาภมากมายมหาศาลต้องบอกเลยกินดีอยู่ดีชีวิตดีชีวิตปังชีวิตเลิศมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ บุญวาสนาบารมีที่คุณสั่งสมมาทำให้คุณมีโชคมีลาภ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าแต้มบุญดีแต้มบุญสูงนะแต้มบุญจะประสบความสำเร็จแต้มบุญจะทำให้คุณปังปุริเย่แต้มบุญจะทำโอ้โห มหาเสน่ห์มหาเสน่ห์ดูสิเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองเรียกความสำเร็จได้ความสำเร็จนะนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองนาทีที่ดีของชีวิตของคุณนะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าและประสบความสำเร็จเป็นดวงที่ต้องบอกเลยว่ามีมหาลาภมหาโชคมหาเสน่ห์อีกต่างหากเออ และอันดับที่หนึ่งนะเคียงคู่กันมาเลยนะคะก็คือชาวลัคนาราศี เมษและตุลค่ะเออ ชาวลัคนาราศีเมษและตุลนะช่วงนี้ดวงโดดเด่นในเรื่องของแต้มบุญแต้มบุญสูงแต้มบุญดีแต้มบุญแรงนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีอำนาจวาสนาบารมีดีนะต้องบอกว่าดวงดีดวงมีราศีมีอำนาจวาสนาราศีออร่าจับนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำให้ใครหลายๆคนรุมรักนะรุมอยากจะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยสำหรับชาวเมษและชาวลัคนาราศีตุลโอ้ เห็นไหมมีหลักมีฐานมีความมั่นคงชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าชีวิตมั่นคงมีหลักมีฐานนะมีโอกาสเหลือเกินว่าแต้มบุญของคุณจะส่งผลให้ชีวิตของคุณสุขกายสบายใจแฮปปี้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าและสุขสบายโอ้ยแต้มบุญสูงมีโอกาสเหลือเกินว่าบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้มีแต่ความสุขกายมีแต่ความสบายใจมีแต่ความแฮปปี้มีแต่ความสำเร็จนะมีแต่ความสมหวังมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบไม่หยุดไม่หย่อนต้องบอกเลยชีวิตจะอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคและศัตรูทั้งปวงชีวิตของคุณจะอยู่เหนือปัญหา อยู่เหนือศัตรูอยู่เหนืออุปสรรคชีวิตจะมีแต่ความสุขกายสบายใจนับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายเป็นต้นไปชีวิตดีชีวิตปังชีวิตสุขกายสบายใจตลอดไปเออ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะต้องย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณมาเลื่อนฟีดเจอคลิปนี้แสดงว่าแต้มบุญแรงแต้มบุญสูงนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบุญบารมีของคุณที่สะสมมาส่งผลให้คุณมีดวงชะตาที่ดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปยินดีด้วยนะคะ